ก็สำบายดีครับมื้อนี้ก็ นี่ก็สับปะเหร่อครับบ้าวกปูครับ บ้าวกปูขึ้นมาเฮ็ดหยังมื้อนี้
มาเอาผาน
สิเปลี่ยนผานใหม่บ่
เปลี่ยนผานใหม่
สิโลบวกครับ57โลบวก57ครับพุ่นมาแล้วครับ ล้านประลองครับ
ไฟมันนี่งามเลยถึงน้ำ
ยัง เขาลองไม่มีดเขาซื้อ
โอ้โหดินมันแข็ง
นะ เออตอมไส้นั่นน่ะมันมีเบียกล่องมึง มันตรงมันน่ะ ฮะ อย่าว่างซ้ำเหมือนเนาะ มันนี่ป๋าเราสิมีของเล่นไหมครับป๋าเราสิเห็นหยัง หาแต่แนวเฮ็ดแนวเล่นครับ นี่เนาะ ทำไมอาจารย์มาออกแบบแบบมึง
กระบอกนี่เลยสมแขน สมขา
ขึ้น
โอ้ยมันสิหนักสำใดมันลง
นี่สายพานคล้องเขาก็ได้ดอกนั่น เก้อสายพานคล้องมัดเลย
โอ้ยใบมันคือมันใกล้สิเบิดแล้วตัวนี้
อุ้ย
เอ๊ะมันบ่ใหญ่ส่ำใบหน้าเฮาส่ำดอกมั้งนี่ลูก
มันกวางกวางกลัว
กวาง
กอดไปเลย
นี่มันตรงนี้ดูขัดนี่มันจะบ่เดียง
ไปมันเลย
บ่เดียงเนาะ
หาเล็กมันสิจอดนี่นี่แล้วมันก็เดียงดีสิมันว่า
เดียงไปเลย
แม่นตัวนี้
เนียนอยู่หูอยู่เข้าใจอยู่
หาใหม่มาได้ขัดนี่
สลิปอบต
เขาบอกเอาใหม่ลวงเอาเล็ก ปิดเวียกครับหาแนวเห็ดอีกแล้วครับนี่
เอาไงทำไม
หาไหม
เอาไงทำไหน
ไอ้ทับเปลือด้วยกู แล้วก็นี่กะควันนี่เต็มนี่แล้วเนาะนี่ตั้มต้องเอาเตาปูนมา
บ่ต้องเอายาวแห้ง นี่ให้ท่ายครับสิเอาไปเฮ็ดหยังครับนี่มีเวียกป่ะครับเนี่ย เฮ็ดเรื่องเงินเล่าครับ
บอกเลยบอกใส่ฐานดันข้างหลังถอยหลังดัน
<laughs> แม่นเนาะต่อขั้นได้ดี
เอ้า บิดบ่มาเบิ่ง
มันนั่งกองก็ได้ดอก มึงแล่นมาซื้อนะมึงบ่ได้กรีดมานะ
หินทรายตั้งแต่บางหิน หินทราย
นี่แต่เฮ็ดมาเนี่ยมันสามพ่วงหรอบ่
เมื่อมันเอาพวกนั้นมาที่
มีแต่แม่ลูกแม่ลูกเลย
ผ่านมาเบิ่ง
ผ่านเลย
มึงอย่ามันบ่วิดว่า มึงผ่านขวงแหน่ขวงลาง
ผ่านตารางแล้วเนาะอุ้ยอาจารย์เลยนั่นล่ะ
ที่สิเป็นอันนี้ยังเป็นอยู่
มาที่หมอตำแยครับ
หมอตำแยสิรอเบิ่งนี้ก็เอาขอตัวนี้ลูกเบิ่ง
เอาตัวไหน
เอาอัน นี่ไม่เอาของกระบอกมันถึงเอาไม้ตะขัดนั่นยันกระบอกมันตก แต่ว่ามันหนักทั้งใดตัวนั้นเนาะ
ตัวเยอะ
ยกที่ล่ะ
สอดข้างล่างเลยก็ตัวของข้างล่างเลยแหมบ่ต้องเอาตุเขาหู
สด ตายแล้วอาจารย์เหงื่อแตกแล้วมัน
ตำเหงื่อแตกแล้ว
คิดให้ท้ายคลิปดื้อ
ๆคือว่าบ่มีคลิปลงอยู่เนาะ ง่ายเนาะตะเบือ
เฮ็ดยากขี้คร้านเลี้ยงอยู่พี่น้องเอ้ย
เฮานี่มันนั่นผู้เฮ็ดให้ลุง
เอาไป โอ้ ฮะ
แล้วตูดตัวมาพี่มั้ง ตูดตัวมันนี่แม่ดม
ยัง
ตูดตัวยังมันนี่ปล่อยมันหนักทั้งพุ่น เออตูดตัวนี้น้ำ
เออเยี่ยมไปเลยพอดีไป
เออนั่นละไปเลย
โอ้ โอ้ไปเร็ว
ไปเลยเออนั่นแหละ เกิดงานไหมออกเกอร์
เอาไม้จอดตารางไว้ให้ลุงเนี่ย เอาไม้ออกกัน
จอดมาได้
เออจอดห้องกันลาก็ กูจะมัดไหม มันจะบ่เรื่องเขา
มันตั้งนี่แล้ว นี่มันสอดบ่เหรอ
นี่กะ
มัดให้
ตูดอันนั้นไปนี่ก็เอาสายพานแต่เกาะแต่อันนี้เที่ยงนี่มันหนีบ่ให้มันย้อนดากลงกระจบ
ตูดมาคือเก่าห้องนี่เนาะ
เออในทางนี้มันหนัก นี่
เอาสายพานผาดมันนี่เกาะเป็นหูนี่ก็อยู่ตัว
ว่ามันย้อนนั่งอยู่บ่ เอาอันเดียวนี่ก็ได้เนาะ
นี่ครับให้เบิ่งหม้อครับว่าเสียดอีหยังกันนี่เบิ่งเอาเด้อ ผานดันครับผานดันถอยหลังครับ บ้านเมืองเขาผานดึงอันนี้ผานดันครับดันถอยหลังเลยครับ
ดันถอยหลังเลยห้อง
เพราะว่า มันได้แห้งกว่ากันครับ
คืออันเบิดคักเบิดเนี่ยเนาะนี่
แล้วมันจะม่วนเฮาบ่แม่นบ่
มันเบิดคัก
โอ้ มันเป็นท่านี่บ่นาย หรือว่ามันบุบเข้าไป
มันบุบดิน เชื่อมติดเลยเนาะอันนี้มันข้างล่าง ได้มีดมัน
ได้เผาตัวใดวะลุง มีเผา ตัวนี้มันก็ค่าวินเบิดเนาะ เผาใหญ่มึงแม่หมู่จังว่ามันโหดแม่ ที่มีหัวนอดด้านหนึ่ง เผาเคียงเฮาแม่
ไหน
เผาหมอลีเฮา
บ่ฮู้ว่าตัวนี้มันเป็นอันนี้บูทยัดเลยเหรอมันต้องใส่ตัวนี้
บ่ลุงบ่เอาบูทลุงต้องการแต่เผาให้มีหัวนอด
จักแล้วเอาไปก่อนขึ้นมาท่านออก มันต้องเห็นมองสีแง่มองสีก่อน
แหน่บ่ต้องแง่ลุงต้องการเผาลุงจะมาตั้งขึ้นนี่แม่นี่แม่ <coughs> ตั้งกันเลยเฮ็ดแป้นนี่แล้วก็แป้นตัวนี้แม่นบ่ล่ะ สุกมานี่ขันน็อต
เข้าใจอยู่เข้าใจ คือเฮ็ดรถเกียรแม่งมานะ
เฮ็ดง่ายๆเลย เพราะมันบ่มีเวลา
ไปยกขึ้น
เวลานอนเว้นหลายครับ นอน
ยากครับ
นอนน้อยเดียวดึงดอกเนาะ
ค่ายากหยอกหลานครับแต่ละมือนี่ตายแต่น้ำหลาน
ต้นอันนี้ต้น
ไปสบาย
ไม่ ต้องข้ามไปยังไงล่ะ
มาหมุนอันนี้เขาหมุนแขนเขา
แขนไหนแขนกลาง นี่นะ
หมุน
เอาเขาไล่บ่
บ่ ยก
อันนี้ของห่างเฮ็ดพี่น้อง
ดันก่อนดันก่อน
ดันเลย <laughs> พูดน่ะโอ้ยเห็นป่ะพี่น้องเอ้ยดันแล้วครับ พูดน่ะโอ้แน่นอนครับแน่นอนพูดน่ะ โอ้แขนหักนะแม่ อ้าว
แล้วมันหัวจักเลย
ตามันไปได้
เดี๋ยวบ่มันบ่ไหลบ่จ้า
สิไหลไปใส่ลุง
ไหลได้บ่ฮอดบ้าน
แล้ววานมันพอดีแล้วไปเกียรเลย
เออ
ว่าเป็นหยัง
<laughs> ล่วงแล้วพุ่นน่ะ เกือตู้โซ ยากคนเห็นให้เบิ่งเเอา
เอา
ไป
นอนกูอยากดันที่มันเบิ่งนี่แหละ
<laughs> ไปไปไม่อยากเบิ่งหรอกไป
เนาะ
เอาไปแล้วครับ ใส่มอไซค์ซะบ่ เป็นไงอาจารย์โปรเจกต์นี่สิผ่านบ่
ผ่านอยู่ครับพ่อได้ใส่น้ำนะ
บ่ได้รอใส่อยู่
พ่อได้รอใส่อยู่ไว้แต่แบนเกียรหน้าก็ดีเขาเทศดึงปรึ๊ด
บ่ต้องพากันแท้ออกกันวะ
ง่าย
เอาบ๊ายบายครับเดี๋ยวรอติดตามครับรอติดตาม